กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านอยู่กับผมลูกพี่เมฆกับลูกพี่พาพังอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้เราจะมาสอนสกิลลับที่ใน FIFA Mobile มีแต่ว่าไม่ได้บอกการกดไว้อีกหนึ่งสกิลนั่นก็คือ Sombrero Flick นะครับหรือว่าการเดาะบอลข้ามหัวดึงกลับมาด้านหลังเออมันเป็นอีกหนึ่งสกิลที่สวยเดี๋ยวไปดูตัวอย่างกันก่อนนี่ ผมอัดตัวอย่างมานะครับนี่ครับ อ่าเห็นไหม อันนี้ตัวอย่างแรก ตัวอย่างที่สอง ปึ๊บ เดาะบอลข้ามหัวอ่า เดี๋ยวผมอัดมานะครับ เอามาให้ดูกันถามว่า Sombrero Flick ต้องทำอะไรบ้างและมีเงื่อนไขอะไรบ้าง มันไม่ได้เกิดขึ้นแบบฟลุกๆนะครับมันมีเงื่อนไขของมันว่าต้องเป็นเงื่อนไขนี้ แบบนี้ถึงจะทำติดและทำได้ เงื่อนไขแรกที่จะต้องมีก็คือ skill move ของตัวผู้เล่นตัวนั้นต้องมีสี่ดาวขึ้นไปหรือว่าสี่ดาวหรือห้าดาวเท่านั้นถึงจะสามารถทำได้นะครับนี่คือเงื่อนไขแรกของมัน skill move สี่ดาวขึ้นไปสี่หรือห้าดาวก็ได้ สอง ตัวผู้เล่นที่จะใช้สกิลนั้นจำเป็นต้องมีสกิลติดตัวที่ชื่อว่า Flair Flair หรือภาษาไทยจะเรียกว่าเหนือชั้นเหนือชั้นนะครับอย่างตัวผู้เล่นในทีมของผมเนี่ยมีสามตัวก็คือโรนัลดินโญ่เมื่อสักครู่นี้ริวันโดนะครับ Flair แล้วก็ทางด้านของโซคราเตสอ่าโซคราเตสนะครับ อีกตัวหนึ่ง นี่คือเงื่อนไขที่สองคือต้องมี Flair นะครับ เงื่อนไขที่สามคือ คุณต้องใส่ skill move ที่ชื่อว่า Rainbow อยู่ใน skill move ของคุณด้วย คุณไม่สามารถใช้ skill move ที่มันติดตัวมากับตัวผู้เล่นตัวนั้นได้นะครับต้องเอา skill move Rainbow มาใส่ใน skill move ด้วยอ่าเงื่อนไขที่สามนะครับเงื่อนไขที่สี่ก็คือ เวลาคุณจะใช้ ผมขออนุญาตเปิดไปที่ตัวอย่างอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมขออนุญาตวงให้ดูว่าเงื่อนไขที่คุณจะใช้สกิลนี้ได้เนี่ยมันคืออะไรนะครับ อีกเงื่อนไขหนึ่งที่คุณจะสามารถใช้มันได้ ก็คือเรื่องนี้นะครับ อ่ะ คุณจะต้องวิ่ง อยู่ข้างหน้านะครับวิ่งอยู่ข้างหน้าของตัวที่ วิ่งตามคุณเท่านั้น นะครับ อ่าคืออะไรก็คือถ้าคุณเล่นแบบเฉยๆอะ เล่นแบบเฉยๆก็คือแบบอยู่ๆก็ยกขึ้นมาแล้วก็จะพยายามทำดีดกลับหลังมันจะไม่ติดครับมันจะต้องมีหนึ่งตัวประกบที่วิ่งตามคุณ แบบนี้ แล้วคุณใช้ skill มันจะยกไปข้างหน้าหนึ่งจังหวะใช่ไหมครับ ตัวผู้เล่นมันก็จะวิ่งตามมา แล้วมันจะดีดกลับหลังหนึ่งจังหวะ ประมาณนี้ นี่คือสิ่งที่สิ่งที่จะต้องมีในเงื่อนไขของมัน สี่ อย่างนะครับ สี่ อย่างในเงื่อนไขของมันเป็นแบบนี้ ผมให้ดูตัวอย่างอีกรอบหนึ่ง พอมีคนวิ่งตามมาใช่ไหมครับ มันจะดีดดีดปุ๊บเนี่ยพอมีคนวิ่งตามชิดๆมันจะดึงกลับอ่าอันดับต่อไปคือวิธีการสอนนะครับ วิธีการสอน ผมขออนุญาตเข้าไปในห้องซ้อมเพื่อสอนวิธีการกดก่อนนะครับ แล้วให้ท่านผู้ชมลองไปกดกัน เดี๋ยวผมจะลองไปเล่นในเอ่อ head to head ให้ดูหนึ่งที แต่ไม่รู้จะกดติดหรือไม่ติดนะ เพราะว่ามันขึ้นอยู่กับจังหวะด้วยนะครับ วิธีกดก็คือ เมื่อมีผู้เล่นวิ่งตามคุณมาเนี่ยนะครับ วิ่งตามคุณมา สมมุติว่ามีผู้เล่นวิ่งตามคุณมาอยู่ด้านหลัง คุณกด skill หนึ่งทีนะครับ แล้วก็กดทิศทางตรงกันข้ามของการวิ่งของคุณ สมมุติว่าวิ่งไปข้างหน้าใช่ไหม คุณ skill ปุ๊บ เห็น control ไหมอ่า เห็นปุ่ม control ผมไหมครับสะบัดกลับมาที่ฝั่งตรงข้าม อ่า นะครับสะบัดกลับมาที่ฝั่งตรงข้าม วิ่งไปงี้ปุ๊บสะบัดกลับมาที่ฝั่งตรงข้าม พร้อมกับกดปุ่ม skill move สองที กดปุ่มวิ่งอะครับ เป็น double tap นะครับ อ่ะปุ๊บ นี่ double tap อ่า ยกปุ๊บ double tap แล้วก็ดึงกลับมา อ่า วิ่งมากด skill move double tap แล้วดึงกลับมา อ่ะผมชี้ให้เป้าให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ ปุ่มนี้ นี่ปุ่มนี้นะครับ ปุ่มนี้เนี่ย ดูดีๆนะครับ ให้ดูที่สีแดง skill move หนึ่งที แล้วดึงกลับมา อ่า นะครับ วิธีการมันก็คือ skill move ตรงนี้อของผมอยู่ด้านบนใช่ป่ะ skill move หนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็ดึงปุ่ม control กลับมาด้านหลัง อ่า นะครับ ดึงปุ่ม control กลับมาด้านหลัง แล้วกด double tap ใส่ปุ่มนี้ สอง ครั้ง นี่นะครับ มันจะเป็นท่า Sombrero Flick ที่เกิดขึ้น เดี๋ยวผมไปลองให้ดูใน head to head ซึ่งผมก็ไม่แน่ใจว่าตัวผมจะกดติดทุกครั้งหรือเปล่า เพราะว่ามันขึ้นอยู่กับจังหวะการวิ่งตามของฝั่งตรงข้ามด้วยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวไปดูใน head to head สักนิดหนึ่งพอดีผมเปิด เมื่อกี้ผมไปเล่นท่าแบบนี้ใส่เขาอะแล้วเขาก็กดออกไอ้ที่ผมอัดคลิปมาเมื่อสักครู่นี้ครับ แล้วเขาก็กดออกไปเลย ผมก็เลย <laughs> เออกลัวเขาจะด่าเอาเวลาไปเล่นใน เอ่อ head to head นะครับ นี่เล่นใน unranked เนาะ กลัวเขาแบบว่าหาว่าเราไปกวนส้นตีนเขานะครับ แต่จริงๆไม่ใช่นะครับ ผมมาอัดคลิปขออภัยด้วยใครที่เจอผมนะ บางทีเล่น unranked เนี่ย ผมมาอัดคลิปซะส่วนใหญ่ดูปุ่ม control กับปุ่ม skill ผมนะครับ สามตัวที่ของผมที่ใช้ได้ก็คือโรนัลดินโญ่เอ่อโซคราเตสแล้วก็ริวันโดแต่ริวันโดน่าจะใช้ง่ายสุดเพราะมันอยู่ริมเส้นนะ เดี๋ยวลองดูนะครับ ต้องให้เขาวิ่งไล่เราก่อนนะ
Otra vez juntos,
ต้องหาจังหวะให้เขาวิ่งไล่เราก่อนนะครับ
estos equipos nos regalen hoy un lindo espectáculo de fútbol.
อืมอันนี้ไม่ได้ ฟาว
Buena ocasión desde la pelota quieta para
เดี๋ยวจะพยายาม หาตัว
Paolo Maldini, Javier Zanetti. La tiene Rivaldo.
โอ้โหบอลเกือบออก อันนี้ไม่ติดนะครับ
Ahí cuenta con apoyo.
บอลมันห่างตัวเกินไป อันนี้คือบอลบอลบอลที่ซัมโบโรขึ้นมามันห่างตัวเกินไปครับ มันก็เลยไม่ติด
Buena intervención. Y míralo cómo se va
มันก็เลยไม่ติด
Hay saque lateral para Brasil. Pierden el balón.
กลับมา ต้องมีจังหวะจริงๆนะครับ เราตั้งใจทำเกินไปบางทีมันก็ไม่ติด เนี่ย มันไม่วิ่งตามเราครับ ฝั่งตรงข้ามไม่วิ่งตาม ฝั่งตรงข้ามวิ่งตามแล้วมันต้อง มันต้องเขาเรียกว่าอะไร มันต้องไม่โดนดึงด้วยนะ เมื่อกี้ถ้าโดนดึงอ่ะบอลมันจะห่างตัวเห็นไหมครับ มันต้องไม่โดนดึงนะ มันต้องเป็นจังหวะวิ่งโล่งๆ ระยะห่างจากตัวผู้เล่นฝั่งตรงข้ามพอสมควรหรือว่าชิดกันก็ได้ ชิดกันก็ได้แต่ว่าต้องไม่โดนดึงอ่ะ ต้องบอลต้องไม่ห่างตัวเรา ถ้าบอลห่างตัวก็คือจบเลยครับ
Este es Sócrates. La tiene Rivaldo.
เนี่ยเขาเริ่มโมโหแล้ว
Dice la referee, la entrada era arriesgada.
เนี่ยถ้าโดนดึงเนี่ยเขากดดึงเราตลอดอย่างเงี้ยไม่ได้ครับ กดดึงตลอดนี่คือตัวเรามันมัน skill ไม่ได้นะครับเดี๋ยวผมหาจังหวะดีๆแล้วกันไปเล่นจังหวะกับเขาเยอะเนี่ยเขาเริ่มโกรธแล้วเนี่ยฝั่งตรงข้ามเสียบผมยับเลย
Brasil favorecido por la ley de la ventaja.
Muy bien, Maldini. Sócrates con la bocha. El silbato que nos dice que el primer tiempo se ha terminado.
มันต้องถูกจังหวะจริงๆนะครับ หลายคนที่เล่นใน ผมไปดูของต่างชาติมา เขาจะตัดแต่ไฮไลท์มาให้ดูนะ ตอนที่เขากดติด แต่นี่มากดให้ดูเลย มันก็จะยากหน่อย มันจะยากหน่อย เดี๋ยวกดให้ดูนะครับ
Señalando el fuera de juego.
หาจังหวะก่อน ว่าฝั่งตรงข้ามเริ่มยัวละ เริ่มเสียบแล้ว
Ha perdido la pelota Brasil. Libre el camino, a ver si marca.
เดี๋ยวน่าจะกดนิ้วแดง ฝั่งตรงข้าม
Y no solamente por rapidez, ¿eh? Porque este también maneja muy bien la pelota y la jugada termina en gol.
ย้ายไปที่โรนัลดินโญ่บ้าง
uno a cero estamos.
เนี่ยถ้ามันมีตัวหลายๆตัววิ่ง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 ใส่เรา อย่าไปทำนะครับ ต้องมีแค่ตัวเดียวนะ
Está reclamando compañía. Ley de la ventaja, el árbitro dice que sigue el juego.
Qué bien aplica.
Ocasión del empate. Qué bien se la han quitado, ahora pueden respirar tranquilos.
ตัวมาดูเออเออเว้ย ตัวผมมันไม่รับบอล
La tiene de nuevo Brasil.
เนี่ย มันวิ่ง มันมีคนวิ่งตามว่าจริงแต่ว่าเราแม่งตั้งใจทำเกินอะเนี่ยครับ เนี่ยครับ มันต้องมีตัววิ่งตามเห็นไหมมันจะทำได้ครับ
Ahí está, y puede ser. Esta puede ser buena, transporta bien el balón. Ese balón es suyo de nuevo en su
อารมณ์ประมาณนี้ ท่านผู้ชมจะเห็นได้ว่ามันไม่ได้กดง่ายอย่างที่คิด แต่มันกดได้ มันมีเงื่อนไขในการกดของมัน ผมอยากรู้อยากจะบอกว่าที่มันทำมันไม่ได้ฟุกครับ มันมีวิธีกดนะครับ แล้วผมคิดว่า
diez minutos se termina todo. Ahí le llega el apoyo.
ผมคิดว่าทุกคนน่าจะอยากอยากรู้ว่ามันกดยังไง แล้วก็เอามาลองเล่นกันนะครับ ถ้าจังหวะมันจังหวะมันใช่มันจะกดได้ได้เลยนะครับ ลองเอาไปเล่นกัน เหมาะกับสไตล์บราซิเลียนสุดๆนะประมาณนี้ดีนะกดติด ดีนะกดติด นะครับผมพยายามจะมาฝึกท่านะครับฝั่งนู้นน่าจะรู้นะเนี่ยถ้าเขากดยกมงยกไม้ยกมือมา ก็ถ้าชื่นชอบคลิปแบบนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ ผม อย่างที่บอกว่ามันมันไม่ได้ติดกันง่ายๆ แต่ว่ามันมีเงื่อนไขของมัน ลองกันไป สี่ เงื่อนไขนะครับ อันดับแรกคือ skill move ต้องมี สี่ ดาวขึ้นไป จะเป็น สี่ หรือ ห้า ดาวก็ได้ สอง คือตัวผู้เล่นตัวนั้นจะต้องมีสกิลติดตัวที่ชื่อว่า Flair หรือว่าเหนือชั้น สาม ก็คือคุณต้องไปติดตั้งสกิล Rainbow ในช่อง skill move ของท่านก่อน สี่ ก็คือคุณจะต้องมีตัววิ่งตามคุณ หรืออยู่ด้านหลังคุณคุณถึงจะกดท่านี้ติดนะครับ ไปดูกันวิธีการกดก็คือ กดสกิลนะครับไปข้างหน้าใช่ไหมกดสกิลไปข้างหน้า แล้วกดปุ่ม control ย้อนหลังกลับแล้ว double tap ปุ่มสกิลสองครั้งนะครับ จะเป็นประมาณนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยไปก่อนนะครับ หรือว่ามีเทคนิคในการกดสกิลนี้หรือสกิลอื่นๆที่เป็นสกิลลับเนี่ย คอมเมนต์ไว้ได้เหมือนเดิมนะครับ แนะนำแบ่งปันกันนะครับ สวัสดีครับ